Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดประสบการณ์ความหอมระดับ Luxury ที่ปลุกความมั่นใจในตัวคุณ ด้วยกลิ่นหอมที่บ่งบอกตัวตน เสริมเสน่ห์เหนือคำบรรยาย กับน้ำหอม UMF ที่ใช้หัวเชื้อน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศส สร้างความหอมติดทนนาน ที่มาพร้อมกับสองกลิ่นเย้ายวนชวนห้ามใจ Eros Absolute กลิ่นหอมล้ำลึกมีเอกลักษณ์ ที่จะปลุกพลังความเป็นชายในตัวคุณ จากภายในสู่ภายนอก แค่เดินผ่านก็ทำให้ใครต้องเหลียวมอง กลิ่น French Kiss Elixir ผสานความหอมของมวลดอกไม้ ตำนานแห่งความเซ็กซี่ เย้ายวน ชวนให้หลงไหล สะกดใจทุกสัมผัส เสน่ห์ของผู้หญิงที่ชวนให้เคลิบเคลิ้มจนทำให้ใครหลายคนต้องเดินตาม
น้ำหอม UMF กับ สอง กลิ่นเย้ายวนใจ กลิ่นแรก Eros Absolute สำหรับคุณผู้ชายที่สุขุมและมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ กลิ่นที่ สอง French Kiss Elixir สำหรับคุณผู้หญิง เซ็กซี่ หวานละมุน หอมจนใครๆต้องเหลียวหลัง ทั้งหมดนี้มาในขวดดีไซน์สุดหรู ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ปกติขวดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อนถ้าโทรสั่งซื้อตอนนี้ รับเพิ่มทันที น้ำหอม UMF ขนาด สิบมิลลิลิตร อีก สาม ขวด คละกลิ่น ราคาขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สรุปวันนี้คุณจะได้ไปทั้งหมด ห้า ขวด มูลค่ารวม สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ราคาที่เราจัดให้คุณวันนี้ พิเศษสุดๆ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรมาที่เบอร์ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่สองหก ย้ำ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่สองหก หรือ add ไลน์ at sign Rabbit Shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอที่บ้านรับของได้เลย และยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
โอ้โห พี่ฝน
หอมเหรอคะ
หอมสิ มันจะหอมเกินไปหรือเปล่าวันนี้
ว้ายเขินเหลือเกิน
มีเสน่ห์เหลือเกินนะ
ว้ายอุ๊ยคุณผู้ชมมาขัดจังหวะพอดีเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าพี่ฝนและสองเนี่ยนะฮะต้อนรับคุณผู้ชมนะสัมผัสกลิ่นหอมๆระดับพรีเมียม luxury
โอ้โห ว้า ว
ที่เขาเรียกกันว่าเสน่ห์ในขวดแก้วนั่นเองฮะ
คือต้องบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมขา หอมอวนไปทั่วทั้งสตูเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะ
ครับ
ใครที่อยากจะได้ความหอมแบบระดับพรีเมียม หอมหรู เรียบแต่โก้ และเก๋ไก๋ และต้องบอกว่าฉีดแล้วไม่อายใคร และไม่ฉุนกึกนะคะ วันนี้บอกเลย น้ำหอมราคาหลักร้อย แต่ได้กลิ่นหอมเทียบเท่ากับระดับแบรนด์เนมแบรนด์ดังเลยคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
พลาดไม่ได้เด็ดขาด แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าพี่สองเนี่ยหน้าตาดี หล่อไม่เถียงนะคุณผู้ชม แต่ถ้าผู้ชายหล่อคนนี้เขามีกลิ่นที่แบบหอมเย้ายวนอุ้ยความหล่อมันคูณสองไปเลย
ติ๊กครับ ต้องบอกเลยว่านะครับกล้าการันตีอย่างหนึ่งอย่างที่พี่ฝนบอกคุณผู้ชมไปเมื่อช่วงนี้ว่านี่คือน้ำหอมราคาหลักร้อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าได้คุณภาพราคาหลักพันกล้าพูดว่าเป็นคนที่ใช้น้ำหอมเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเราเป็นผู้ชาย
อืม
เรื่องของน้ำหอมเรื่องของกลิ่นตัวเนี่ยตามหลักจิตวิทยาเลยนะอันนี้กล้าพูด
ค่ะ
คนจำกลิ่นมากกว่าจำหน้านะ
ค่ะ อุ๊ยจริงนะโอ้
คนจะจำกลิ่นของเราที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเราเนี่ยมากกว่าจำว่าเอ๊ะคนนี้ชื่ออะไรนะไอ้คนนี้หน้าตาเป็นไงแต่พอกลิ่นมาอ้าวออฟนี่นาสบายดีไหม
โอ้ ค่ะ เออ อุ๊ยตาย
เอาวิคุณแอปเปิลไม่เจอกันตั้งนานเป็นยังไงบ้างลูกที่บ้านเป็นยังไงแข็งแรงดีไหมครับเรื่องของน้ำหอมที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยสองจะบอกเลยว่ามันเป็นปัญหาสำคัญมากนั่นคือเรื่องของการติดทนนะครับผมแล้วก็ไม่ทนนาน
โอ๊ยตาย เออ อืม อืม
ฉีดแป๊บหนึ่งถึงสองชั่วโมงเนี่ยหายไปเรียบร้อยละ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าไม่คุ้มค่า
เวลาที่เราไปเลือกเนี่ยเราจะไปเลือกในกลิ่นที่เราดมเอ๊ะเฮ้ยหอมนี่นะแต่พอซื้อมาแล้วเนี่ยพอฉีดเข้าตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
มันเจอเรื่องของเหงื่อเจอเรื่องของกลิ่นกายเฉพาะตัวของเราเนี่ยกลิ่นเพี้ยนฮะ
อ้าว
มันไม่ได้เลือกกันง่ายๆและอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เรื่องของราคาสูงมากๆวันนี้คุณจะลืมและหมดปัญหานี้แน่นอน
อ้าว ถูกต้อง คือต้องบอกว่าพี่ฝนเองเนี่ยนะคะ ก็มีน้ำหอมเยอะมากเลย หลายคนก็เป็นคุณผู้ชมซื้ออยู่นั่นแหละคุณผู้ชม และบางทีนะคะ ซื้อมาแล้วฉีดไปเนี่ยตอนเช้าๆออกไปเออกลิ่นหอมดีค่ะพี่สองแต่ว่าพอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งผ่านไปสัก
ครับ
สองสาม ชั่วโมง ช่วงสายช่วงเที่ยงจะไปงานต่อคุณผู้ชมค่ะอุ้ยเราผ่านอะไรมาบ้างล่ะ
อืม
เราเจอผู้คนเหงื่อออกเราไปกินข้าวเราไปร้านเอาหงร้านอาหาร กลิ่นมันอีลุงตุงนางอ้าวมันกลบกลิ่นน้ำหอมเราไปหมดเลย
แย่เลยอ่ะ
ทีนี้เราก็ไม่มั่นใจสิคะ
ครับช่วงนี้ครับสองขออนุญาตครับแนะนำน้ำหอมนี่คือน้ำหอม UMF ครับ
ว้า
ตัวนี้คือหัวเชื้อน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศส
ว ว้าว
ขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับตัวนี้คือหัวเชื้อน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศส
ค่ะ เลิศ
ที่มาพร้อมกับสองกลิ่นกลิ่นแรกมีชื่อว่า Eros Absolute นั่นเอง
อุ๊ยกลิ่นเท่มาก
สำหรับคุณผู้ชาย
ชื่อก็เท่มากอืม
คุณผู้ชายฮะคุณต้องห้ามพลาดขวดนี้นะฮะต้องบอกว่าคุณผู้ชายนะใครที่ได้ใช้เนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยจะรู้สึกเหนื่อยเวลาที่มีคนทักโอ้โหกลิ่นอะไรเนี่ย
เออ อุ๊ย
หอมจังเลยหืมกลิ่นอะไรมีเสน่ห์จังเลย
เออคือ ทักกลิ่นเราก่อน
ทักกลิ่นเราก่อนเลยนะครับผมเพราะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า
<laughs> เออ ค่ะ
คนที่ได้ใช้เนี่ยนะครับจะมี character ที่รู้สึกว่าได้รับความสุขุมและมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ
อืม อืม อืม
กลิ่นหอมนะฮะของพันไม้ผสานเข้ากับกลิ่นอายของความสดชื่นเข้าไป
ค่ะ
มอบแบบความอบอุ่น และความสัมผัสที่เย้ายวนนะครับ
อืม
น่าค้นหาเหมาะกับผู้ชายทุกลุคเลย ไม่ว่าจะลุคเนี้ยบหรือว่าลุคสบายๆ หรือว่าลุคแบบสปอร์ตออกกำลังกายได้หมดเลยครับ
โอ้ยยืนอยู่ตรงเนี้ยคุณผู้ชมขาก็ได้กลิ่นพี่สองแบบอยากจะลากแกเข้าถ้ำเหลือเกินโอ้ยกลิ่นหอม
เออ ลากกลับไปด้วยครับ
เย้ายวนอีกหนึ่งกลิ่นตอนนี้อยู่ในมือพี่ฝนแล้วคุณผู้ชมหรูหรามากๆ
ครับ
แค่แพ็กเกจนะคะก็กินขาดแล้ว นี่คือกลิ่น French Kiss Elixir คุณผู้ชม คือ French Kiss น่ะแปลว่าอะไร มันรอยจูบแบบฝรั่งเศส คือการจูบแบบดูดดื่ม นี่คือกลิ่นที่ต้องบอกเลยว่า
ว้าว
กลิ่นที่แบบเย้ายวนได้กลิ่นแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โหดึงดูดคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่อยากได้ความเซ็กซี่
อือหือ
ความน่ารักสดใสสดชื่น อันนี้แนะนำเลยเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยนะคะกลิ่นนี้คุณผู้ชมค่ะจะเป็นกลิ่น
ครับ
floral fruity
ครับ
ผสานกันระหว่างกลิ่นนะคะของดอกไม้นานาพันธุ์เลยคุณผู้ชมค่ะคัดสรรมาแล้วอย่างดี และผสมกับกลิ่น fruity fruity ก็จะเป็นผลไม้ที่มีทั้งความเปรี้ยวความหวานผสมกัน มันนุ่มนวลมันแฝงไว้ด้วยความเซ็กซี่เปรี้ยวนิดๆเป็นความเปรี้ยวจาก fruity ที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใครเดินผ่านนะคะบอกเลยโอ้โหอยากจะเดินตาม คือต้องบอกว่าพอใช้แล้วเหมือนยังไงคะนี่เลยค่ะวันนี้แบบเหมือนผู้หญิงใส่ชุดเดรส แต่งหน้าแล้วทาปากสีแดงระเรื่อระเรื่อเซ็กซี่เย้ายวนใจ
อือหือ
วันนี้บอกเลยคุณผู้ชมขาโปรดีเหลือเกิน ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ ใช้กันได้และสองขวดนี้ค่ะพี่สองบอกเลยว่ามีความเป็นยูนิเซ็กซ์นะคะ
ครับ
คือสามารถใช้ร่วมกันได้เลยทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อืม ยอดเยี่ยม ลองแอบฉีดมาข้างนี้อุ้ยหอมมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่น
โอ้โห จัดโปรเลยดีกว่า
จัดให้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมอยู่นะฮะคุณไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้เลยกับน้ำหอม
ค่ะ อืม
UMF นั่นเองปกติแล้วเนี่ยนะครับผมน้ำหอมเนี่ยแต่ละขวดของเราเนี่ยนะครับผมขวดละเก้าร้อยห้าสิบบาทขนาด สามสิบมิลลิลิตร ทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมครับผมคุณจะได้ไปทั้งหมดสองขวดด้วยกันนะครับสำหรับทั้งของแบบผู้หญิงและของแบบผู้ชายนั่นเองละนะครับถ้าสั่งซื้อมาตอนนี้รับเพิ่มเลยน้ำหอม
ค่ะ
UMF ขนาด สิบมิลลิลิตร อีกสามขวดคละกลิ่นไปให้ราคาขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่ผลคุณจะได้นะไปทั้งหมดห้าขวดมูลค่า
โอ้
สองพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดให้คุณวันนี้พิเศษจริงๆฟังให้ดี
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับโอ้โห
โอ้โห ราคาดีมากคุณผู้ชมค่ะ รีบโทรด่วนนะ วันนี้จัดให้ ห้า ขวดแบบจุกๆ เลยคุณผู้ชม จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด่วนๆเลยค่ะ
เปิดประสบการณ์ความหอมระดับ luxury ที่ปลุกความมั่นใจในตัวคุณด้วยกลิ่นหอมที่บ่งบอกตัวตนเสริมเสน่ห์เหนือคำบรรยายกับน้ำหอม UMF ที่ใช้หัวเชื้อน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศสสร้างความหอมติดทนนานที่มาพร้อมกับสองกลิ่นเย้ายวนชวนห้ามใจ Eros Absolute กลิ่นหอมล้ำลึกมีเอกลักษณ์ ที่จะปลุกพลังความเป็นชายในตัวคุณ จากภายในสู่ภายนอก แค่เดินผ่านก็ทำให้ใครต้องเหลียวมอง กลิ่น French Kiss Elixir ผสานความหอมของมวลดอกไม้ ตำนานแห่งความเซ็กซี่ เย้ายวน ชวนให้หลงไหล สะกดใจทุกสัมผัส เสน่ห์ของผู้หญิงที่ชวนให้เคลิบเคลิ้มจนทำให้ใครหลายคนต้องเดินตาม
น้ำหอม UMF กับ สอง กลิ่นเย้ายวนใจ กลิ่นแรก Eros Absolute สำหรับคุณผู้ชายที่สุขุมและมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ กลิ่นที่ สอง French Kiss Elixir สำหรับคุณผู้หญิง เซ็กซี่ หวานละมุน หอมจนใครๆต้องเหลียวหลัง ทั้งหมดนี้มาในขวดดีไซน์สุดหรู ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ปกติขวดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อนถ้าโทรสั่งซื้อตอนนี้ รับเพิ่มทันที น้ำหอม UMF ขนาด สิบมิลลิลิตร อีก สาม ขวด คละกลิ่น ราคาขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สรุปวันนี้คุณจะได้ไปทั้งหมด ห้า ขวด มูลค่ารวม สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ราคาที่เราจัดให้คุณวันนี้ พิเศษสุดๆ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรมาที่เบอร์ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่สองหก ย้ำ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่สองหก หรือ add ไลน์ at sign Rabbit Shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอที่บ้านรับของได้เลย และยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
อ
ว้าวคุณผู้ชมค่ะตอนนี้คือว้าวจริงๆ
ืม
คือสายเนืองแน่นเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วไม่ใช่เป็นผู้หญิงโทรมานะพี่สอง
ครับ
คือเป็นผู้ชายโทรมาเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมมีทั้งวัยคุณพ่อ
ว้าว
คุณตาก็โทรมานะ คุณตาบอกว่าอยากใช้เองแล้วก็อยากซื้อให้เป็นของขวัญของคุณยาย
อืม ดีจังเลยอ่ะ
น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะเซตนี้คือคุ้มมากนะ คือต้องบอกว่าเป็นเซตน้ำหอมนะคะที่พกพาง่าย
ครับ
ราคาจับต้องได้และกลิ่นคือติดทนยาวนาน คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มและที่สำคัญ
อืม
น้ำหอมสวยหรูอย่างเดียวไม่พอกลิ่นคือไม่ฉุนค่ะแม่กลิ่นหอมหรูเรียบแต่ก็เซ็กซี่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับ โอ้โห
คือต้องบอกว่าพี่ฝนเนี่ยนะคะใช้แล้วกลิ่นผู้ชายคือชอบกว่ากลิ่นผู้หญิงอีก
ครับ
มันมีความเท่และมีความเซ็กซี่รีบโทรด่วน
เออ
จุดเด่นของความเด่นของน้ำหอม UMF ของเราคืออะไรคะ
ใช่แล้วครับผมเอาพูดถึงเรื่องของน้ำหอมระดับโลกเนี่ยแน่นอนครับประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ อ๋อบองชู
บอกนี่พูดได้ด้วยนะครับเรื่องของน้ำหอมต้องยกให้ประเทศฝรั่งเศสเลยคุณผู้ชมครับมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานเขาเนี่ยนะฮะก็ทำน้ำหอมให้กับ
อ่า ถูกต้อง
UMF ทั้งสองกลิ่นนี้ด้วยคุณผู้ชมลูกค้าทุกท่านที่สั่งไปแล้วเนี่ยจะได้หัวเชื้อน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศส มาอยู่ที่บ้านของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องของกลิ่นนะครับผมที่พรีเมียม luxury และวันนี้โปรโมชั่นราคาดีที่สุดจริงๆฮะ
อ่าถูกต้องทำไม UMF นะคะถึงเลือกนะคะ เป็นหัวเชื้อน้ำหอมเนี่ยมาจากฝรั่งเศส เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีความเข้มข้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นความเข้มข้นของน้ำมันหอมคุณผู้ชมสูงกว่าหัวเชื้อทั่วๆไป
ครับ
เพราะฉะนั้นกลิ่นที่ได้เนี่ยแน่นอนเขาจะมีมิติค่ะ มีความซับซ้อนอันนี้คือดีนะ มันจะหอมละมุนนุ่มลึกน่าค้นหาและที่สำคัญ ถ้าใช้ในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ฉีดเข้าไปนะคะแม้จะฉีดที่เสื้อผ้า หรือฉีดโดนผิวหนังของเราคุณผู้ชม มันจะติดทนนานบางทีติดเป็นวันๆเลย นี่คือความคุ้มค่าและความหอมละมุนเรียบแต่โก้ที่ไม่ฉุนแน่นอนค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่ติดทนนานแบบนี้เพราะว่าน้ำหอม UMF ของเรานี่นะพี่ฝนนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เป็นน้ำหอมระดับ Eau de Parfum
ว้าว
กล่องเนี้ยอ่านแบบว่า
อืม
อ่านหลังกล่องอ่านแบบว่ารายละเอียดของเขาแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วพอรู้ว่าเป็นระดับนี้เนี่ย
ค่ะ อืม โอ้โห
เราตกใจเพราะว่าอะไรครับน้ำหอมระดับนี้เท่าที่เคยซื้อมาเนี่ย
คุ้มเลยอ่ะ อืม
หลากหลายพันขึ้นหมดเลยแต่ว่ามาอยู่ในน้ำหอมฮะ
อ่ะถูกต้อง
UMF ของเรานั่นหมายความว่า
ใช่
คุณลูกค้าทุกท่านนะที่ซื้อไปและสั่งโปรโมชั่นตอนนี้ทันนะครับ จะได้รับความหอมติดทนนานไปยาวนาน
ค่ะ
แปดถึงสิบ ชั่วโมงหรือ
โอ้
มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นปริมาณเนี่ยคุณจะใช้แบบนิดเดียว ใช้น้อยๆกลิ่นก็ชัดเจนแล้ว
อา ค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้พี่สองแม่แม่บอกว่าขอดูกลิ่นหน่อยกลิ่นมันเป็นยังไงบอกแม่ทีสิ
เอ อ
แม่อยู่ที่บ้านเนี่ยกลิ่นมันไม่ได้ส่งถึงหรอกลูกบอกหน่อย
จัดไป
นี่ค่ะเริ่มกันที่กลิ่นแรกเลย French Kiss Elixir โอ้ยชื่อยาวหน่อยแม่แม่จำเป็นแค่ว่า French Kiss ก็พอจูบแบบฝรั่งเศสนี่แบบดูดดื่มคุณผู้ชมคะอันนี้ขออนุญาตนะคะ
ครับ ว้าว
ฉีดก่อนเลย ฉีดให้คุณผู้ชมนะคะ ดูเดี๋ยวนี้เลยป๊าบลงไปแต่พอฉีดไปปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ อือหือ นี่หอมมาถึงนี่เลยนะพี่ฝนนะ
อืม อันนี้คือฉีดเดียวนะแม่ คุณผู้ชมคะเพราะว่าเขาเป็นกลิ่นนะคะ Floral Fruity ค่ะพี่สองตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
เขาจะมีส่วนผสมของดอกไม้นานาพันธุ์เลยแล้วก็ผสมผสานกับ
ครับ
fruity หรือว่าผลไม้คุณผู้ชมคะกลิ่นจะมีความหอมหวานละมุนนุ่มนวลและที่สำคัญเซ็กซี่ว้าวคือฉีดแล้วมีความเซ็กซี่เบาๆคุณผู้ชมคะคือต้องบอกว่ากลิ่นนี้นะ
โอ้โห
พอฉีดไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นแรกคุณผู้ชมค่ะหรือว่า top note มันจะมีความแบบว่าสดใสเป็นกลิ่นผลไม้นำมาก่อนเลย
อืม อันนี้รู้สึกเลยในพี่สองได้กลิ่นรู้สึกเลย
เป็น อ่าพอฉีดปุ๊บกลิ่นผลไม้จะมาเลยเป็นกลิ่นประมาณไหนบ้างกลิ่นแอปเปิลผสมกับลูกแพรโอ้โหแอปเปิลเนี่ยมันมีความหอมความหวานอยู่แล้ว
ครับ
พอฉีดไปสักพักหนึ่งแม่ทิ้งไว้สักสองชั่วโมง กลิ่นกลางหรือว่า heart note นะคะที่ตามมาคุณผู้ชมขามันจะเป็นกลิ่นดอกไม้และ
อ๋อนี่ชัด
กลิ่นดอกไม้จะมีอะไรบ้างแม่ ก็จะมีกลิ่นมะลิกุหลาบลิลลี่
อ
เป็นืส่วนผสมที่ลงตัว
ม
พอรวมกันแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะหอมแบบนุ่มนวล ย้ำว่าไม่ฉุนเลย ไม่ฉุนเลยสักเลเวลหนึ่ง และจนกลิ่นสุดท้ายที่เขาเหลือทิ้งไว้ เหลือทิ้งไว้ เหลือทิ้งไว้ทำไม ให้ผู้ชายได้กลิ่นเราอ่าได้ตามเรานี่คือกลิ่น
โอ้
base note คุณผู้ชม
ย
เป็นกลิ่นที่ติดผิวเรานานที่สุดนะ มีกลิ่นมัสไหม
ครับ
อ๋อแล้วก็มี กลิ่นของ Soda Wood นะคะ แล้วก็
อืม
Amber อ่าแม่แม่อาจจะงงกลิ่นอะไรอะลูก
โอ้โหดีมาก
แม่ไม่เคยได้ยินชื่อ
ครับ
เอาเป็นว่ากลิ่นเหล่านี้มันทิ้งความเซ็กซี่เย้ายวนยั่วใจ
เออ
โอ้ยขยี้ใจ คือใช้แล้วแม่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลย พี่เถาเนี่ยนะคะ พี่ฝนเนี่ยนะคะ ใช้นะคะ ฉีดตั้งแต่เช้า จนเย็นนะคะ กลับไปเจอสามี อุ้ย
ว้าว
สามีบอกว่าไปนอนกันเถอะเอ้า
เอาชวนเข้าห้องนอนซะแล้ว
โอ้ยสามีบอกไม่ต้องอาบน้ำคือกลิ่นมันติดทนจริงๆ
ตอนนี้สายโทรเข้ามาเยอะมากมากแล้ว เกรงว่าจะโทรกันไม่ทัน
ตุนได้ตุน
จะสั่งเออ จะสั่งกันไม่ทันนะ
เออ
เพราะฉะนั้นรีบโทรกันมาได้เลยสองขออนุญาตให้ดูกันก่อนนี่เลยนะฮะแพ็กเกจจะเป็นงี้กล่องแบบดำนุ่มเท่ตัวอักษรสีทองนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
และขวดนะครับเป็นใส ๆ แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีความเหลี่ยมความมนนะฮะสลับไปเรียกว่าหรูหรา
โอ้โห
luxury มากจริง ตัวนี้นะครับคือกลิ่น Eros Absolute ครับสำหรับคุณผู้ชาย
นี่ ค่ะ
ให้กลิ่นหอมนะครับแนวไม้ aromatic กลิ่นเนี่ยนะครับจะช่วยให้บุคลิกของเราเนี่ยมีความสุขุมมากขึ้น เรียบหรูน่าดึงดูดนั่นเอง
มีเสน่ห์อ่า
มีเสน่ห์มากจริงๆนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวมันเริ่มกันเลยปึ้งขึ้นมานี่
อ่าฉีดหน่อยค่ะปึ๊บ
โอ้โห
โอ้โห เต็มเต็ม
นี่แค่พ่นเดียวดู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 
โอ้ย คุณผู้ชมอิจฉาละอุ้ยกลิ่นหอมมาก
หลงปะหลงปะ อ่ะสมมติสองกับพี่เดสองกับสองกับพี่ฝนเดทกันแล้วสองจับมือพี่ฝนอย่างเงี้ยแล้วได้กลิ่นหอมขึ้นมาโอ้โหมีเสน่ห์มากฮะคุณผู้ชม
ค่ะ ปั๊บ โอ้โห ใช่เวลาเราเดินเนี่ย เราจะแกว่งไปแกว่งมาแล้วกลิ่นมันจะออก คุณผู้ชมค่ะ
มันมีเสน่ห์มาก
กลิ่นมันจะมาตามกลิ่นเหงื่อของพี่สองอุ้ยแต่เมื่อกี้คือแบบ
หอมมากกลิ่นแรกเมื่อฉีดไปนะคุณจะได้กลิ่นนะฮะ
อืม
citrus สดชื่น
ว้าว
นะครับมอบความรู้สึกแบบสะอาดมีพลังนะด้วยเลมอนและก็เกรปฟรุตนั่นเองนะครับผมต่อไปครับกลิ่นกลางนะครับผมนะฮะคุณจะได้กลิ่นของแบบสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะฮะให้ความสดชื่นกระตุ้นอารมณ์ครับไม่
โอ้ ว้าวมิน่าล่ะอืม
ไม่ ไม่ว่าจะเป็นมิ้นท์ขิงนะครับผมฮะ
อ่า
juniper นั่นเองนะครับผมและกลิ่นสุดท้ายที่ติดอยู่กับเรานะอย่างยาวนานที่สุดนะครับผม
โอ้โห
base note นะฮะนั่นคือกลิ่นไม้จากธรรมชาติ หรือว่ากลิ่นที่เลียนแบบความรู้สึกนะของไม้เพิ่มความนุ่มลึก นุ่มนวล
โอ้โห
อบอุ่นนะฮะด้วย cedarwood และแล้วก็ไม้จันทน์นั่นเอง
ว้า ว ว้าว
รวบรวมกันมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับผมของกลิ่นที่สมดุล
ค่ะ ต้องย้ำว่าน้ำหอม ยู เอ็ม เอฟ ของเราคุณผู้ชม ไม่กลิ่นฉุน ไม่มีกลิ่นฉุนแน่นอน คือจะหอมนุ่มนวล
ครับ
หอมติดทนใครได้กลิ่นนะคะ ก็แบบว่าโอ้ยอยากจะสูดกลิ่น อยากจะได้กลิ่นเรื่อยๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าส่วนประกอบหรือว่าสารสำคัญนะคะ ที่อยู่ในน้ำหอมของเราทั้งสองกลิ่นเนี่ยก็จะเป็น white musk คุณผู้ชมค่ะซึ่งตัวเนี้ยเขาจะไปช่วยกลบหรือว่าไปช่วย
ครับ
drop แอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มั่นใจไปกับคุณภาพของเรา และโปรวันนี้ปังไม่ไหวแม่โทรด่วนนะวันนี้หอมหรูและดูแพงอย่างนี้อย่ารอช้าโปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะ
จัดไปฮะ
จัดให้ไปเลยกับน้ำหอม ยู เอ็ม เอฟ นะคะ วันนี้จัดให้เลย สอง กลิ่นเย้ายวนใจ กลิ่นแรกนะคะ Eros Absolute สำหรับคุณผู้ชาย หนึ่ง ขวดนะคะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ปกติขวดละ เก้า ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มาพร้อมกับกลิ่น French Kiss Elixir สำหรับคุณผู้หญิงนะ อีกหนึ่งขวดนะคะ สามสิบ มิลลิลิตร และไม่พอวันนี้ได้ สอง ขวดใหญ่ๆไปแล้ว ขออนุญาตแถมเพิ่มค่ะ แต่ว่าต้องโทรทันเดี๋ยวนี้นะ แถมเป็นน้ำหอม UMF นะคะ ขนาด สิบ มิลลิลิตร อีก สาม ขวด ขออนุญาตคละกลิ่น อันนี้เป็นขนาดพกพา น่ารักคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคือบอกเลยว่าวันนี้จัดไปให้ซื้อ สอง แถม สาม รวมเป็น ห้า ขวด
โอ้โห
ห้า ขวดนี้ราคาเต็มคือ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท วันนี้หอมอบอวลกันทั้งทุกครอบครัวทั่วประเทศเลย จัดให้เบาๆ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ย้ำ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องลังเลแม่ รีบโทรด่วนตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ
เปิดประสบการณ์ความหอมระดับ Luxury ที่ปลุกความมั่นใจในตัวคุณ ด้วยกลิ่นหอมที่บ่งบอกตัวตน เสริมเสน่ห์เหนือคำบรรยาย กับน้ำหอม UMF ที่ใช้หัวเชื้อน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศส สร้างความหอมติดทนนาน ที่มาพร้อมกับสองกลิ่นเย้ายวนชวนห้ามใจ Eros Absolute กลิ่นหอมล้ำลึกมีเอกลักษณ์ ที่จะปลุกพลังความเป็นชายในตัวคุณ จากภายในสู่ภายนอก แค่เดินผ่านก็ทำให้ใครต้องเหลียวมอง กลิ่น French Kiss Elixir ผสานความหอมของมวลดอกไม้ ตำนานแห่งความเซ็กซี่ เย้ายวน ชวนให้หลงไหล สะกดใจทุกสัมผัส เสน่ห์ของผู้หญิงที่ชวนให้เคลิบเคลิ้มจนทำให้ใครหลายคนต้องเดินตาม
โอ้ยหอมเย้ายวนทั่วไปหมดฟุ้งขนาดนี้แม่อดใจไหวเหรอ รีบโทรด่วนนะคะ วันนี้สาวๆ หนุ่มๆ ทุกวัยเลย รีบโทรกันเข้ามาคุณผู้ชมขาความหอมนี้นะคะคุณผู้ชมคะจะเป็นความหอมระดับตำนานอีกต่อไปอีกยาวนาน เพราะอะไร เพราะว่า UMF ของเรานะคะ ใช้หัวเชื้อน้ำหอมแท้ๆ จากฝรั่งเศส เขาขึ้นชื่อในเรื่องของการปรุงน้ำหอมอยู่แล้ว
อืม
เพราะอะไรคุณผู้ชมขาจะได้ความเข้มข้นของน้ำมันหอมสูงกว่าหัวเชื้อทั่วๆไป
ครับ
จึงทำให้น้ำหอมของ UMF ของเราทุกขวดทุกกลิ่นคุณผู้ชมขาหอมติดทนยาวนานในระดับ
อืม
Eau de Parfum คุณผู้ชมหอมยาวนานตั้งแต่
ครับ
แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลย
โอ้ดีมากครับ
แม่ขาพ่อขาวันนี้ลงทุน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่มาดูอีกหนึ่งจุดเด่นนี่คือขวดน้ำหอมนะเรียกว่าการออกแบบของเขาเนี่ยนะครับดูเรียบง่ายมีเอกลักษณ์ฮะด้วยรูปแบบที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมทำให้รู้สึกแบบหรูหรามีราคา
โอ้โห อืม ค่ะ
ฝาปิดของเขาเนี่ยที่มีความแน่นนะแต่เปิดใช้งานง่ายอ่ะดูนะ
อืม
แน่นเนี่ยดูนะไม่มีหลุดไม่มีหลวมบางทีนะกอแกกกอแกกกอแกกมีแต่ว่าเปิดใช้งานง่ายดึงขึ้นมาใช้งานง่ายแบบนี้นะฮะหัวสเปรย์อ่ะหมายถึงก็ดูหัวสเปรย์เป็นสีทองแบบนี้ครับ
เอาจริง โอ้และอีกหนึ่งกลิ่นนะคะสำหรับวันนี้สำหรับสาวๆเลยดูแพ็กเกจเขาแค่ตัวกล่องพี่สอง
ครับ ครับ
สีแดงตัดด้วยโลโก้สีทอง
โอ้
โอ้ยดูแพง มากๆ คือกล่องว่าจึ้งแล้วคุณผู้ชมค่ะอยากให้ดูขวด โอ้โห คุณผู้ชม
โอ้พี่สองชอบมากเลยนะ
ขวดนี่คือ
ขวดสวยมากเลย
ขวดสวยจริง ๆ สวยหรูดูดีมาในทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้คุณผู้ชมขาใส
อืม
ๆ แบบนี้เนาะแล้วก็ตรงบริเวณฝาขวดของเขาคุณผู้ชมขาด้านในเนี่ยนะคะ จะเป็นสีแดงคุณผู้ชม
ครับ
เพิ่มความเซ็กซี่เย้ายวนใจตามคอนเซปต์นะคะ ของกลิ่นนี้เลย French Kiss นะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมขาพอเปิดออกมาปั๊บนี่โอ้โหคุณผู้ชม
ดูสิ
คือเขาดูพรีเมียมนะคะ
อื้อหื
วัสดุเขาดีมากเกินค่ะ
อ
เกินเบอร์สุดๆเลย และก็หัวสเปรย์ของเขาก็มาในสีทองแบบสีแบบพรีเมียม เวลาหนึ่งฉีดคุณผู้ชมขาเหมือนที่พี่สองบอกหนึ่ง
ครับ ครับ
สอง สามปั๊บโอ้โห
โอ้โห
แน่นๆค่ะแม่ปั๊บโอ้โห
โอ้โห
และหอมมาก
คุณผู้ชมครับ นอกจากตัวขวดหลักของเราที่ให้ไปถึง
ค่ะ
สอง ขวดด้วยกันนะครับ
ใช
มีขนาด
่
สามสิบมิลลิลิตร นะ เรียกว่าใหญ่คุ้มนะใช้ได้นานแล้วนะครับ
คุ้มจริง หอมมาก
อีก สามขวดที่เราให้ไปนั่นคือขนาดแบบพกพาฮะ
เออ น่าสนใจ
ต้อง ต้องบอกเลยว่าเห็นขวดเล็กๆแบบนี้นะพี่ฝนคุณลูกค้าทุกท่านครับไปสองอนุญาตเปิดให้ดูหน่อยแล้วกันเปิดออกมานี่เลยของแท้แน่นอนนะครับนี่
ค่ะ ของแท้แน่นอน นี่
เห็นขวดเล็กๆแบบนี้นั่นก็คือขวดเล็กแบบนี้คือข้อดีคือเราพกพาสะดวกมากนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปเที่ยวเอาต่างจังหวัดพอยังไม่ต้องถึงต่างประเทศ
อืม
พกพาง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับผม
คือต้องบอกว่าเห็นขวดขนาดนี้นะ ฉีดได้ถึง สี่สิบห้า ครั้งเลย คือสี่สิบห้า
เออ
ปื้ดอะแม่ โอ้โห คุ้มจริง ๆ ค่ะแม่ วันนี้อย่ารอช้าย้ำโปรกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ กับน้ำหอม UMF นะคะ วันนี้จัดให้ สอง กลิ่นเลยค่ะแม่ กลิ่น Eros Absolute สำหรับคุณผู้ชาย และกลิ่น French Kiss Elixir สำหรับคุณผู้หญิงจริง
ครับ
ๆ ใช้ร่วมกันได้เลยจะผู้หญิงหรือผู้ชายใช้กันไปก็หอมแน่นอน
ดีมากเลย
วันนี้สอง
อืม
ขวดขวดละ สามสิบมิลลิลิตร ปกติขวดละ เก้าร้อยห้าสิบ นะ แต่ถ้าแม่โทรด่วนเดียวนี้ตอนนี้ อย่างที่พี่สองบอกไปเมื่อสักครู่แถมให้ไปเลยนะคะ
ครับ
ขนาดพกพา สิบมิลลิลิตร นะคะ อีก สาม ขวดคละกลิ่นไปให้
ว้าว
ได้น้ำหอม
อืม
UMF นะคะ ไปถึง ห้า ขวดนะแม่ราคาเต็ม สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ไม่ต้องจ่าย
ครับ
วันนี้หอมทั่วๆแบบสบายกระเป๋า จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
เรายอดเยี่ยมเลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยนะฮะเวลาของสองกับพี่ฝนเนี่ยมีจำกัดจริงๆนะสิ่งที่น่าเสียดายก็คือคุณลูกค้าคุณพ่อคุณแม่จ๋าเนี่ยโทรเข้ามาไม่ทันวันนี้โปรโมชั่นถือว่าดีที่สุดจริง
อยากทิ้งท้ายไว้อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ อยากมีเงินต้องทำงาน
ๆจ้า
อยากตัวหอมนานๆ ต้องน้ำหอม UMF นะคะ
โอ้โห
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้ำหอม UMF กับ สอง กลิ่นเย้ายวนใจ กลิ่นแรก Eros Absolute สำหรับคุณผู้ชายที่สุขุมและมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ กลิ่นที่ สอง French Kiss Elixir สำหรับคุณผู้หญิง เซ็กซี่ หวานละมุน หอมจนใครๆต้องเหลียวหลัง ทั้งหมดนี้มาในขวดดีไซน์สุดหรู ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ปกติขวดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อนถ้าโทรสั่งซื้อตอนนี้ รับเพิ่มทันที น้ำหอม UMF ขนาด สิบมิลลิลิตร อีก สาม ขวด คละกลิ่น ราคาขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สรุปวันนี้คุณจะได้ไปทั้งหมด ห้า ขวด มูลค่ารวม สองพั พันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ราคาที่เราจัดให้คุณวันนี้ พิเศษสุดๆ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ at sign Rabbit Shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอที่บ้านรับของได้เลย และยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ